มุมตรงนี้มุมตรงนี้เห็นไหมฮะ ขอบบนขอบล่างตัวนี้ถ้ามันเคลื่อนออกจากกันเยอะๆเนี่ยมันห่างกันมากๆเนี่ยจะดันให้ตัวหมอนรองกระดูกมันกลับเข้าที่ นึกออกไหมฮะดันให้ตัวหมอนรองกระดูกกลับเข้าที่แต่มีอาการปวดหลังแล้วไปพบคุณหมอคุณหมอตรวจประเมินแล้ว พบว่าเป็นโรคหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทนะครับหรืออีกกลุ่มหนึ่งมีอาการปวดหลังล้าวลงขาหรืออาจจะไม่ล้าวลงขาก็ได้ไปหาคุณหมอเหมือนกันคุณหมอตรวจบอกว่าเป็นโรคกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทสองโรคนี้เหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไรเดี๋ยววันนี้จะมาเฉลยให้ฟังครับ
ก่อนจะเข้าไปชมคลิป อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆ คอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ
นี่คือตัวกระดูกสันหลังทั้งหมดเลยเนาะแล้วก็กระดูกสันหลังคือตรงนี้ครับทั้งหมดกระดูกสันหลังมีหลายระดับนะตั้งแต่คออกนี่ระดับอกใช่ไหมอกนะครับนี่เป็น เอวอันนี้เป็นก้นกบเนี่ยครับมันก็จะแบ่งเป็นสี่ส่วนด้วยกันทีนี้ส่วนที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็คือส่วนเอวส่วนเอวเนี่ยจะมีอยู่ห้าชิ้นก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ผมจะพูดถึงตัวหมอนรองกระดูก ทับเส้นประสาทก่อนนะอะตอบเลยก็ได้หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทกับกระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นประสาทต่างกันไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันนะครับหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยจริงๆมันจะเริ่มตั้งแต่อายุสามสิบปีขึ้นไปแล้วก็พบว่าตัวเนื้อของหมอนรองกระดูกที่อยู่ตรงเนี้ย มันมีการแตกแล้วก็ยื่นกดทับเส้นประสาทแล้วอายุเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบตัวนี้มันก็จะยื่นมากขึ้นนะครับมีการกดทับมากขึ้นบางเคสก็จะปวดร้าวลงขาบางเคสไม่ปวดร้าวลงขาหรือบางเคสไม่ปวดเลยแต่ก็มีการยื่นเพราะว่าเขาไปวิจัยแล้วก็ไปหาข้อมูลไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วพบว่ามีคนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแต่ไม่แสดงอาการประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยทีนี้อาการมันจะเป็นอย่างนี้ครับเวลาที่หมอนรองกระดูกแตกเนี่ยมันจะแตกแล้วก็แตกกดทับแบบนี้มันจะทำให้รู้สึกว่าปวดร้าวลงขาซึ่งการแตกของมันเนี่ยจะแตกได้ทั้งด้านนี้ด้านขวาใช่ไหมอันนี้อันนี้คือด้านหน้านะครับนี่คือขวาอันนี้คือซ้ายแตกได้ทั้งขวาและซ้ายเลยนะแตกขวา แล้วก็แตกทางซ้ายตรงนี้แล้วที่สำคัญเขาแตกตรงกลางตรงกลางตรงนี้ได้ด้วยนะครับซึ่งก็พวกนี้ถามว่าหายได้ไหมหายได้ด้วยนะครับถ้ามันแตกแล้ว ช่วงนั้นเราอายุยังไม่เยอะมากแล้วก็การกดทับไม่มากนะครับอาการพวกนี้ก็สามารถหายได้แล้วก็สามารถเคลื่อนกลับเข้าที่ได้ด้วยเพราะมีงานวิจัยว่ามันเริ่มมีการหายของตัวหมอนรองกระดูกด้วยแต่ว่ามันจะใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงทีนี้อีกกลุ่มนึงล่ะที่เราพูดถึงตัวกระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นประสาทอ่ะให้ดูตัวนี้ก่อนนี่คือกระดูกสันหลังใช่ไหมนี่กระดูกสันหลังเคลื่อนคืออะไรก็คือตัวกระดูกข้างบนสีขาวเนี่ยครับมันเคลื่อนออกจากกันมันเคลื่อนออกจากกันมันเคลื่อนแบบนี้ ดูออกไหมข้างบนไปนี้ข้างหลังไปนี้นะฮะ ถ้าดูไม่ออกให้ดูตัวนี้ผมเอาหมอนรองกระดูกออกแล้วแบบนี้นะฮะถ้ามันเคลื่อนออกจากกันมันจะเคลื่อนในลักษณะนี้ นึกออกไหม ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับตัวกระดูกข้างบนตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เห็นนะมองเห็นไหมอ่าตรงนี้มันกดลงไปที่ไหนครับตรงไขสันหลังข้างบน พอมันกดไขสันหลังข้างบนมันจะทำให้เกิดอะไรครับเกิดอัมพาตขาส่วนล่างสองขาดังนั้นคนที่เป็นตัวกระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นประสาทส่วนใหญ่จะปวดขาสองข้างแล้วมีอาการชาขาสองข้างเวลาเดินเยอะๆหรือยืนนานๆเนี่ยจะมีอาการชาปวดเลยนะครับซึ่งทั้งสองวิธีเนี่ย การรักษาเริ่มต้นคือการทำกายภาพบำบัดทั้งหมดเลยนะแต่ว่าถ้าเผื่อว่ามันเป็นเยอะเช่นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยมันเคลื่อนมากจนมันไม่กลับเข้าที่แล้วก็อาจจะจบที่ผ่าตัดส่วนตัวกระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นประสาทถ้ามันเคลื่อนนะครับเขาจะมีเกรดของเขาอยู่เกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามเกรดสี่เกรดห้าถ้าใครอยู่เกรดสองเนี่ยก็ยังทำกายภาพได้อยู่แต่ถ้าเกรดสามส่วนใหญ่มันจะเคลื่อนไปค่อนข้างจะเยอะมากเขาจะดูจากตรงเนี้ยดูออกไหมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ นี่เขาจะวัดมุมตรงนี้มุมตรงนี้เห็นไหมฮะ ขอบบนขอบล่างตัวนี้ถ้ามันเคลื่อนออกจากกันเยอะๆเนี่ยมันห่างกันมากๆเนี่ยนะครับเนี่ยตัวนี้มันเกินออกมาเยอะเนี่ย แสดงว่าถ้ามันเกินประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปมันจะเป็นเกรดสามซึ่งเกรดสามส่วนใหญ่จะทับตัวนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วการที่มันจะเคลื่อนออกมามันจะเกิดกระดูกสันหลังหักคือตรงนี้จะหักคอตรงนี้จะหักถ้าคอตรงนี้หักสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการกดทับที่มากขึ้นนะครับสุดท้ายจะจบที่การผ่าตัดซึ่งกลุ่มนี้จะเจอในผู้สูงอายุนะครับแล้วก็คนที่เล่นโยคะแล้วแบบความอ่อนตัวเยอะเช่นนักยิมนาสติกที่แบบดัดหลังแอนหลังเยอะๆพวกนี้โอกาสที่มันจะทำให้ตัวกระดูกสันหลังพวกนี้เคลื่อนก็สูงดังนั้นคนที่ออกกำลังกายต้องเน้นการออกกำลังกายแกนกลางลำตัวมากขึ้นดังนั้นวิธีการรักษาในสองกลุ่มจะไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันนะครับการรักษาหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทจะเป็นการรักษาแบบแอนหลังเน้นแอนหลังแบบนี้ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แอนหลังขึ้นอย่างนี้เพื่อเพื่อที่จะดันให้ตัวหมอนรองกระดูกมันกลับเข้าที่ นึกออกไหมฮะดันให้ตัวหมอนรองกระดูกกลับเข้าที่แต่ในขณะเดียวกันคนที่เป็นกระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นประสาทนะ กระดูกสันหลังไม่ใช่หมอนแล้วนะตัวนี้ถ้าเคลื่อนทับเส้นประสาทการที่เราไปแอนหลังเนี่ย มันจะทำให้ตัวกระดูกเนี่ยมันห่างมากขึ้น นะฮะตัวกระดูกเนี่ยมันจะหักแล้วก็ห่างมากขึ้นดังนั้นคนที่เป็นกระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นประสาทแนะนำว่าจะต้องเป็นการออกกำลังกายแบบก้ม จะไม่ดันพื้นแอนหลังต้องระวังตรงนี้นะครับถ้าแอนต้องระวังเลยเป็นการก้มมากกว่านะครับซึ่งเดี๋ยวสอนวิธีการก้มกับแอนหลังนะแบบง่ายๆนะพอได้นะสัญญาณได้อยู่ใช่ไหมครับ ได้ไหมโอเคมีคำถามไหม พอได้นะอ่ะ ถ้าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทสิ่งแรกก็คือเน้นนอนคว่ำแล้วก็ดันพื้นแค่นี้อย่างที่บอกเราจะไม่ดันแรงมากเราจะไม่ข่มไม่ไปเกร็งคือบางคนจะเข้าใจว่ายิ่งดันแรงเจ็บแล้วยิ่งเข้าอ่ะมันไม่ใช่นะครับเราต้องค่อยๆดัดขึ้นเจ็บตึงๆนิดๆแค่นั้นเองนะครับสำหรับหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแล้วก็ ค่อยๆทำแล้วทำบ่อยๆนี่คือการออกกำลังกายแบบแอนหลังสำหรับหมอนรองกระดูกทับเส้นนะส่วนกระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นแบบนี้ครับ นอนหงายชันเข่ากดหลังติดเบาะค่อยๆกอดเข้ามาแบบนี้อันนี้มันคนละอย่างกันเลยเห็นไหมซึ่งถ้าถ้าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทมาทำท่านี้ก็จะทำให้ตัวหมอนรองกระดูกมันปลิ้นมากขึ้น ต้องระวัง นะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะต้องอยู่ที่การประเมินด้วยนะทางคลินิกด้วยว่าทำเสร็จแล้วอาการจะต้องดีขึ้นอาการที่มันปวดร้าวลงขาชาลงขาต้องเบาถ้าอาการปวดร้าวอาการชามันเบาเนี่ยก็ใช้ได้อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูจนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการกอดเข่าชิดอกในลักษณะนี้ นี่คือกระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นประสาทแล้วเราก็จะเน้นออกกำลังกายกล้ามเนื้อลำตัวกับหลังซึ่ง เราสอนอยู่ในเพจของเราค่อนข้างเยอะแล้วก็ในคลิปใน YouTube Channel นะใครที่สนใจหรืออยากได้ท่าออกกำลังกายหรือวิธีการตรวจประเมินก็ ไปถามใน inbox ของ Facebook Fanpage ก็ได้หรือ ไลน์ ของของเราก็ได้นะครับซึ่งมันจะทำไว้เยอะมากเดี๋ยวไว้มีโอกาสผมจะมาไลฟ์สอนเพราะว่าเวลาสอนทีเนี่ยสอนกันนานมากเป็นชั่วโมงนะครับสามารถดูแลได้เลยแล้วก็จริงๆแนะนำว่าควรจะต้องตรวจประเมินก่อนว่าเราเป็นอะไรให้มันชัดเจนเช่นใครที่มีอาการปวดหลังเนี่ยช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์อาจจะไม่เท่าไหร่ถ้าเกินสักอาทิตย์นึงแนะนำว่าต้องไปตรวจเพิ่มละว่าเอ๊ะทำไมมันยังไม่ดีขึ้น พวกนี้ก็จะทำให้อาการโดยรวมเราดีขึ้นเนาะถ้าถ้าเผื่อเราทราบสาเหตุเราจะได้รักษาได้ตรงจุดนะครับประมาณนี้ครับ ก็ใครที่มีคำถามมีข้อสงสัยก็ inbox มาสอบถามที่ Facebook Fanpage ที่ไลฟ์อยู่นี้นะครับหรือว่า ไลน์ ของเรานะใช้ @bunditclinic นะครับ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ซี แอล ไอ เอ็น ไอ ซี ครับส่วนใครที่อยากให้เราสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรอยากจะแนะนำรายการยังไงก็คอมเมนต์ข้างล่างนะครับขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ฝากติดตามพวกเราในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel อ่า TikTok ของเราก็มีแล้วนะครับแล้วก็ ไลน์ Woom นะครับบัณฑิตฟิสิโอนะฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ
ก็อยากจะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเราอย่างเสมอมานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจคอนเทนต์ดีๆมีสาระใช้ในการดูแลตัวเองในชีวิตประจำวันแบบนี้ท่านสามารถติดตามพวกเราได้ในทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage หรือทาง TikTok นะครับโดยพิมพ์ชื่อว่าบัณฑิตกายภาพส่วน YouTube Channel ท่านสามารถพิมพ์ค้นหาในชื่อว่าบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับส่วนท่านที่ใช้ ไลน์ นะครับก็สามารถจะติดตามพวกเราได้ทาง ไลน์ Woom นะครับโดยพิมพ์หาคำว่าแอทบัณฑิตฟิสิโอนะครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ